สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับมะนาวดองสามรสสูตรเร่งด่วน เจ็ด วัน ไม่ต้องตากแดด รสชาติไม่ขมไม่เฝื่อน ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้รสของมะนาวกลมกล่อม พร้อมที่จะเอาไปทำต้มฟักมะนาวดอง ขั้นตอนง่ายๆ มาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะเตรียมน้ำสำหรับดองก่อนนะคะ เริ่มจากน้ำเปล่า หนึ่งลิตร เกลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และน้ำตาลทรายแดง ห้า ช้อนโต๊ะเจ๊ปานใช้น้ำตาลทรายแดงเพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็รสชาตินะคะ นำน้ำดองมาตั้งไฟให้เดือด เสร็จแล้วพักให้เย็นนะคะ เตรียมน้ำเปล่าหนึ่งกะละมัง ใส่เกลือลงไปสี่ช้อนโต๊ะ และละลายเกลือในน้ำแบบนี้นะคะ เตรียมมะนาวสำหรับที่จะเอามาดองประมาณ สิบห้า ลูกนะคะ สำหรับน้ำดองหนึ่งลิตร เสร็จแล้วเจ๊ปานก็จะนำเกลือมาโรยแบบนี้ค่ะ ใช้เกลือถูผิวเปลือกมะนาวแบบนี้นะคะเกลือจะเป็นตัวช่วยลดความขมความเฝื่อนในการดองมะนาวนะคะ เพราะว่าผิวมะนาวเขาอาจจะมีความขมได้เมื่อดองน้ำเกลือ เสร็จแล้วใช้มือคลึงลูกมะนาวแบบนี้ค่ะ เพื่อช่วยให้มะนาวนุ่มขึ้น แล้วก็น้ำเนี่ยจะได้ออกดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วแช่มะนาวไว้ในน้ำเกลือแบบนี้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ครบเวลาแล้วก็นำมะนาวมาล้างน้ำเปล่านะคะ เจ๊ปานเตรียมโหลสำหรับดองนะคะ โหลนี้บรรจุได้ประมาณหนึ่งลิตร ใส่มะนาวลงไปในโหลแบบนี้เลยค่ะ เทน้ำดองที่ต้มเอาไว้นะคะ น้ำดองเริ่มอุ่นแล้ว ใส่ลงไปในโหลแบบนี้เลยค่ะ เจ๊ปานมีไม้ตอกที่แบบเป็นก้นชะลอมแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะใช้สำหรับเป็นตัวดันไม่ให้มะนาวลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะปิดฝาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องแบบนี้นะคะ ประมาณ สาม วัน ผ่านมา สาม วันแล้ว สีมะนาวเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ จากสีเขียวก็เป็นสีเหลือง เราจะเทน้ำดองชุดนี้ทิ้งไปก่อนค่ะ เพราะว่าน้ำดองชุดนี้จะขมและเฝื่อนนะคะ แล้วเราจะนำน้ำดองที่ต้มใหม่เหมือนครั้งแรกเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาและดองเพิ่มอีก สี่ วันให้ครบ เจ็ด วันเลยนะคะ เท่านี้ก็จะได้มะนาวดองทานได้แล้วค่ะ ครบ เจ็ด วันแล้ว เจ๊ปานจะเอามาทำไก่ต้มฟักมะนาวดองค่ะ มาดูผลงานกันเลยนะคะ เปิดออกมาจากโหล กลิ่นมะนาวดองหอมฉุยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทำต้มฟักหนึ่งหม้อ ใช้มะนาวสักสองลูก พร้อมน้ำดองเลยนะคะส่วนมะนาวในโหลที่เหลือตรงนี้นะคะ เก็บได้เป็นปีเลยค่ะ ทีนี้เราก็ได้เวลาอร่อยของเราแล้วนะคะ มาต้มฟักมะนาวดองกัน เริ่มจากตั้งน้ำให้เดือด ใส่ไก่ ใส่เห็ดหอม ใส่ฟักนะคะ เดือดแล้วใส่มะนาวดองลงไปเลยค่ะ ค่อยๆคนให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ จะเป็นซอสถั่วเหลือง ใส่น้ำมันหอย พริกไทยป่น ต้มฟักเริ่มเดือดแล้ว ตักฟองอากาศออกไปด้วยนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมง ต้มฟักไก่ของเราก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ น่าอร่อยมากๆ เจ๊ปานอยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ มะนาวดองของเราสูตรสามรสทำง่ายๆ ช่วงที่มะนาวเยอะๆ เพื่อนๆก็ลองนำมาแปรรูปดูนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานต้มฟักมะนาวดองก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อย ขอบคุณมากค่ะ